เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมเออ Jurassic World the Game นะครับโอ้โหไม่คาดว่าจะได้เล่นเกมนี้เนี่ย เอออะไรตกอ้าว มีดกูตกได้ไงเนี่ย เดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวให้ดู เออนี่เปิดกล้อง มีดกูตกได้ไงเนี่ย เนี่ยมาได้ไง ผมก็สงสัยเลยมันมาได้ไง อันนี้เกมเซิร์ฟเวอร์ลูส ฮะ เดี๋ยว เออโอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Jurassic World the Game นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กับ
มาเล่นอีพี หนึ่ง
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค โอ้ เงียบก่อนจะได้แปลได้ เหี้ยอะไรวะ ตัวหาเหี้ยอะไรมันนั่นอะ Jurassic World จริงๆ มึงอย่า โอ้โห ตัวอะไรอีก ตัวอะไร โอ้โห พ่อมึงตายแล้วมากินเนื้อเลย เฮียเฮ้ยเกมนี้เล่นไงวะ อยากรู้แหละ ตัวนั้นชื่ออะไรผมจำไม่ได้ แต่ผมเคยเห็นมันอยู่ เดี๋ยว สู้กับไซเทท็อป แล้วผมได้เล่นเป็นไซเทท็อป เออ อันนี้ อ๋อ มันพูดดูถูกเหรอครับ ว่าแบบ เออมึงจะรอดเหรอ <laughs> อย่าไปฟังเขาให้นายกด attack กด attack อันนี้เหรอ โจมตี โจมตีเออหาใช้หางฟาดไม่ใช่ควิดหรอวะ
โคตรเจ็บเลยเนาะไอ้สัส
ส่วนตัวนั้นก็จะเพิ่ม โบนัส แล้วตัวนั้นมันตีมันหนึ่งที โอ้โห fuck เฮ้ยเฮ้ย โอเค นั้นไม่เยี่ยมเลย ฉันว่าเราควรจะกลับไปก่อน ให้นายกดป้องกัน แล้วก็กดโจมตี อ๋อ ป้องกันกับโจมตี โจมตีหนึ่งไอ้นั่นโจมตีมาไป ไม่ โอ้เฮียอะไรวะเนี่ย โอ้ my god เออเราไม่น่าจะสู้ไหว เราต้องกลับก่อน อ๋อ ให้เรากลับก่อนใช่ปะ แล้วมึงให้กูกลับไปทำอะไร กลับไปสวน Jurassic World เหรอ นี่ไง เราเปิดสวน Jurassic World เองได้ อ๋อ มันให้เรามาอัปเกรดไดโนเสาร์ให้แข็งแกร่งขึ้นจะได้ไปสู้กับไอ้คนนั้นได้ เออ อันนี้ อันนี้ด็อกเตอร์บูใช่ไหมด็อกเตอร์บูใช่ปะ เออ start speed up free ซี Collection อะไร โห อัปเกรดไทรเซราทอปให้แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ battle นี่แล้วกลับมาสู้ไอ้ตัวนี้ ฮะ กลับมาอีกแล้วเหรอ เออ <laughs> มันบอกรอบนี้ไม่หนีแล้วนะ ให้เรากดอันนี้ อันนั้นมันก็กดเหมือนกัน
ขอเร่งไฟนะครับ
เฮ้ยเหี้ยแล้ว คุยสิโอ้โหเดเลสมอเล่ภายในทีเดียว Victory คุณกับไทรเซราทอปชนะ เออ นี่ไงเราปลดล็อกกันตัวนี้แล้ว ฟรี มึงจะเอาไง โอ้ โอ้อาจจะต้องตัดเยอะนิดนึงนะเนี่ยต้องใส่เอฟเฟกต์อะ ให้อยู่กับ ไม่เอาดิ เดี๋ยวแบบมันกัดกันตายห่าเลยสัตว์ เออก็ได้ เหี้ยคนจะดูยังไงวะไอสัตว์ แม่งไดโนเสาร์กัดคนตายขึ้นมาไม่ใช่เรื่องตลกแล้วเพื่อน เออ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่แคลร์ใช่ปะ ใช่แคลร์แหละ อะไรทำภารกิจอัปเกรดเหรอ อ๋อเก็บเนื้อไดโนเสาร์มาให้อาหารไดโนเสาร์ปะ เออว่าใช่แน่ๆเลย Level up ปลดล็อกของปลดล็อกไดโนเสาร์ตัวใหม่ด้วยเหรอ แท็บเพื่อ open นี่ไง ชื่อขี้เกียจแล้ว <laughs> ขี้เกียจแล้วนะไอสัตว์ อ๋อปลดล็อกตัวใหม่อีกแล้ว กูสามารถกดขายทิ้งได้ด้วยนะเมื่อกี้ เมื่อกี้กดขายทิ้งได้ด้วยนะ แต่เราไม่เรายังไม่ขายดิแล้วโดมมาอยู่ข้างหน้าแบบนี้ทีเล็กแม่งแบบไม่จะแบบปุ้มชนโดมเลยเหรอวะ ไป นึกว่าไอ้นั่นซะละ login เหรอ เออแป๊บหนึ่งไป login มาครับ เออโอ้โอ้โหโอเว่นคิงดอมโพสอะไรตอนนี้แหละโอเค เออ I am for a hundred what to stay อยู่ต่อเหรอ เออ ให้ไปสู้รอบที่สองยังอะ Battle รอบที่สอง
เอาจริงดิ
เฮ้ย เราขออัปเกรดตัวนี้ดิ ขออัปเกรดหน่อย คุณต้องได้รับการอัปเกรด เอออ๋อดิ level up อัปเกรด อัปเกรด อ๋อ เราทำอย่างนั้นใช่ปะครับ แล้วก็ Evo Go to Mega
อาจจะต้องไปเล่นรอบหน้า
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดดี เอ็น เอ กูมีห้าร้อยโอเค ฟรี ไป อัปเกรด โอ้โห อย่างเท่เลยพี่ ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัว เมื่อกี้มันผมกดไฟแล้วมันให้เลือกศัตรูที่จะเอาไปสู้เหรอ อะไรวะ เออ อะไรวะ อ๋อ นี่จะมีตัวเลเวลหนึ่งกับตัวเลเวลสิบ ถ้าเราก็จะเอาตัวนี่ นี่ แล้วก็ไทรเซราทอป แล้วก็เริ่มสตาร์ทเกมหนึ่งร้อยบาท โอ้ คนละสายพันธุ์แต่คล้ายๆกันสัตว์ปีกเหมือนกัน สัตว์ปีกจะครองโลก โห น่าไปดู Reddit แล้ว เปลี่ยนไปกินเนื้อเลยครับ No มันตาย โชคดีไทแรนโนกูยังไหวอยู่เว้ย ว่ามึงไม่น่ารอดแล้ว โดนกัดสามทีเนี่ย เดเลสแน่มึง เออ เข้าไปตาย เออ victory คำรามเสียงหลงเลยนะลูก นี่ได้ ดี เอ็น เอ เพิ่ม โอ้แล้วตัวใหม่มาด้วยใน tap เพื่อ open อืม โอเค ให้เราแบบเสียตังค์หรือไอ้นั่นดี เอาตังค์แล้วกัน ผมเน้นความเร็วครับ คลิปผมต้องเอ่อยาวๆ ก็มากสุดแค่สิบห้านาที อาจจะตัดออกไปบางส่วนนะ ซึ่งเกมนี้ไม่มีโฆษณาด้วยไง ดูมันใกล้ๆกัน เออ วันนี้ก่อน เดี๋ยวเราย้าย เดี๋ยวขอย้าย ขอย้าย เดี๋ยวขอย้ายที่แป๊บหนึ่งนะครับ ขอย้ายที่ก่อน เอาละผมจัดใหม่ละ มันจะได้นั่น เออ ไอตัวนี้เลเวลสิบ ตัวนี้ เรากดอัปเกรดมันได้ดิ เออ โอเค mission complete เริ่มมา อี พี แรกก็เริ่มไม่ประสบอารมณ์นิดหน่อย โอ้ ตัวใหม่ ตัวใหม่อีกแล้วเหรอ เฮ้ย ให้กูพักบ้างก็ได้เพื่อน อ่ะ อันนี้ก็ tab collection โอเค
ไม่มีความสุข
new อะไร new อ๋อ โอเค ว่าปะผมเติมซื้ออันนี้ได้ปะ
เอาจริง ดิ รีบๆข้ามไปดิกูตัดต่อเหนื่อยชิบหายเลยโอ้
เนี่ยซื้อได้ปะ ใช้นี่ในการซื้อ คือมันมีแบบ การเติมปะนี่ไง แต่เออฟรีเหรอ คุณเอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแปลกๆเพื่อน เอ่อ what the fuck นะแบบ ผมก็คงต้องเล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วนะ กด battle อีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ยังไงก็ต้องได้สามรอบแล้ว มาดิเพื่อน จะเอาอะไรไหมฮะฮะมีอะไรจะสั่งเสียไหม Easy โอ้บอกเลยว่า easy easy เกิน ปิ้วปิ้วปิ้ว อ่ะเพื่อทุกคนสงสัยครับว่านี่เสียงอะไร เดี๋ยวเปิดให้ดูว่านี่เสียงอะไรครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยเสียงอะไร เออเดี๋ยวย่อลงก่อน โอเค เอ่อทางไหนดีวะ ทางนี้แล้วกัน เอิมนี่เลย นี่ครับ ดูไว้ แค่เปิดของโอ เค เราสามารถกดรับไปตัวนี้ได้ เอ่อ เร่งเร่งหน่อยเพื่อน วัดทำไมกูเด้ง เอาละครับผมมีเรื่องน่าเศร้าจะมาบอก คือเหมือนผมต้องปิดเสียงเล่นว่ะ ใช่ครับเหมือนถ้าผมเปิดเสียงเล่นเกมมันจะเด้งทันทีเลย คือผมต้องปิดเสียงอะ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่สัญญาว่ารอบหน้าผมจะทำยังไงก็ได้ให้มันสามารถเปิดเสียงเล่นนะนะ แล้วก็ new อ่า ไม่แน่ใจ โอเค ขอ คือเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้อะ ที่งั้นผมก็ไม่ได้อยากเติมซะด้วยไงแต่ ไหนๆก็ไหนๆเหอะ ผมจะลองดูสักหน่อยว่าผมจะลองว่าผมเติมได้ไหม จะลองดูครับ โอเคครับ ผมเติมไม่ได้ แม่เมื่อกี้นึกว่าจะได้แล้วแหละ เก็บตังค์ไอ้พวกที่แบบ มาแบบ เที่ยวสวนสนุกหน่อยดิ แหมเป็นพวกเราเสาสู้กัน <laughs> คือแบบ ผมอยากได้ไดโนเสาร์น้ำมาก เออ ต้องเลเวลสี่ก่อน ได้ คลิปนี้ผมจะต้องถึงเลเวลสี่ เอาไปเลยสัตว์ หมดตูดละกู หมดตูดละ หมดตูดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย เออ กูรู้แล้ว แม่มเอ้ย หมดตูดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ไดโนเสาร์ทักน้ำกูไอ้สัตว์เอ้ย โอ้หมดตูดไอ้สัตว์เอ้ย เออ อุ้ยอัปเกรดได้ ไม่ใช่เดี๋ยวให้ซื้อเข้ามา คือแบบพื้นที่กูจะไม่มีแล้วนะแคลร์ฮะ แคลร์พื้นที่กูจะไม่มีแล้ว และไม่ควรวางไว้ใกล้สัตว์ปีก เนี่ยสัตว์น้ำน่าจะดีสุดแล้วแหละ เพราะว่ามันน่าจะขึ้นได้ยากหน่อย ฮู้ฮู้ เออฟรีอยู่แล้ว กูต้องการฟรี โอ้พื้นที่ใหม่ฟรีเหรอ yes เอ๊ะไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้คุณต้อง โหการต่อสู้กับไดโนเสาร์สัตว์น้ำสินะ โอเค ไดโนเสาร์บอส อันนี้ก็ อันนี้ก็ โหตัวบอสเหรอเนี่ย นี่ก็ ไม่รู้ดิ ถ้าเราจะกดไปสู้ตรงนั้น แล้วก็ต้องกดตรงนี้ ถ้าเราสู้ในน้ำต้องกดตรงนี้อ่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ เออแล้วก็อย่าลืมกด เอ่อ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไลค์กับติดตามและ subscribe บ๊ายบายครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ